กล้องเนี่ยผมอธิบายพี่ฟังนิดนึง ตัวกล้องเนี่ยมันจะบันทึกวนซ้ำไปเรื่อยๆอยู่แล้ว สมมุติว่า กล้องบันทึก memory มันสามารถบันทึกได้10ไฟล์ 11 มันจะไปลบ1 12 มันจะไปลบ2 13 ก็จะลบ3มันก็จะวนไปเรื่อยๆอย่างนี้ ปัญหาคือกล้องพวกนี้มันจะมีระบบที่ใส่กุญแจไว้ก็คือถ้ารถกระแทกแรงในระดับหนึ่งอ่ะมันจะล็อกไฟล์ไว้มันคิดว่า ช่วงนี้อาจจะมีปัญหารถอาจจะชนหรืออะไรล็อกไฟล์ไว้ให้ดู ทีนี้ถ้ามันล็อกเยอะๆ ถ้าสมมุติว่า 11 ไปลบ1แต่ถ้ามันดันล็อก 5 ไฟล์แรก สมมุติว่าไฟล์ที่1ถึง5ล็อกหมดเลย แทนที่ 11 จะไปลบ1 11 ก็จะไปลบ6หลังจากที่ว่าเราจะบันทึกได้ย้อนหลัง 10 ไฟล์ มันก็บันทึกได้ย้อนหลังได้แค่ 5 ไฟล์ ระยะเวลาบันทึกมันก็จะสั้นลง เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าพี่ใช้ สักเดือนเดือนละครั้งก็ได้ พี่กด format card มันหน่อยทำอย่างนี้ ตอนนี้กล้องมันแดงอยู่ กล้องมันแดงหมายความว่ากล้องมันเดินบันทึกอยู่ พี่กดข้างบนขวาหนึ่งครั้งนะ แล้วพี่ก็กด กลางซ้ายครั้งแรก เห็นไหมมันเขียนว่าอะไรความละเอียด อ๋อ รู้สึกจะทีเดียวแหละ กดกลางซ้ายเพื่อเลือกเมนูนะครับ แล้วพี่ก็กดลงมาเรื่อยๆ ถ้ารำคาญมันเยอะมันจะอยู่ล่างๆ เรากดขึ้นก็ได้ให้มันส่วนขึ้นมา format memory เห็นไหมครับ พี่กดข้างบนขวาหนึ่งครั้งนะครับ มันจะเลือกเข้ามาแล้วถามว่าจะ format ไหม เรากดขึ้นหนึ่งครั้ง แล้วก็กดตกลง เท่านี้เรียบร้อย สักเดือนละครั้งก็ได้หรือทำเมื่อนึกออก ครับ ทีนี้ในกล่องเขาจะแถมเสื้อเมมมาด้วย เวลาจะดูคลิป พี่สามารถดูคลิปจากในกล้องเลยก็ได้ แต่ถ้ามันช้า พี่สามารถถอด memory อ่ะเอาไปเสียบกับคอมพิวเตอร์ดูก็ได้ ถามว่ากลางคืนชัดไหม เห็น เห็น <laughs> โอเคอยู่ แต่ถามว่าจะให้มันชัดยันเห็นทะเบียนไหมไม่ได้ ครับ เพราะว่ากล้องตามราคา เพราะว่าตามเลนส์ด้วย คือถ้าอย่างกล้องตัวแพงๆที่ผมให้พี่ดูข้างในอ่ะ มัน เลนส์มันเป็นแบบเลนส์โซนี่เหมือนกับโทรศัพท์อ่ะ มันชัด อันนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมตั้งนาฬิกาให้ นี่พี่จะอธิบายก็ประมาณนี้ครับพี่